อันนี้อะไรลูก
ก็ก็ไก่ แม่จ๋า
อะไรลูก
ก็เกิดตั้งเรา
ขอไข่อยู่ในเล้า
ก็ไก่หนูแล้ว ก็กุดกังเราก็ไก่กันนะ ก็กันกังกัง ก็กังกังป่า งูดีกา ตะตันตะจี จินจีตัง ลังวิ่งหนี เตตะลังจี เตตะกุกัน เห็นตัวป่า เตตะกระสมปัน จะไปดังไม่เหมือน เดือแต่งก็ไม่ลง เราไปเจอหน้าเก่า จะไปเจอนุ่นเยอะ นุ่นเย็นไม่ลง ที่เจ็บจังมัน เดือแต่ลงสูง สูงเบื่อก่อน คือจะเออเออจนก็จะนิยม นุ่นรู้กลับไป บัวบัวเล็กกับผม บัวปาตะกม บัวพุงตามรัง บัวปาตันดัน เป็นเบอร์มือตั้ง บัวตะอาตัง บัวตะบอตั้งไป มามาก็กราบเอ๊ะเกใหญ่ ลูลูให้ไป เฮงแต่เรา วัว วัววัวลงยา จะเจอในเหงา เจอเจอเด็กเจ้าเจอเจอเจอน้อง ดีป้า เจอเจอลอยหยม อ่างนังนัง ให้กูตาด้วย
เก่ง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 อ่านสีด้วยอ่านสีด้วย
อ่ะ อ่ะอ่ะแม่
น่าจะยังอ่านได้เว้ย
สี
อ่านนี้นี่
สีแดง
อ่ะอ่ะลูกอ่ะสี
สีขาว
สีเขียว
เขียว
สีส้ม
สีส้ม
สีชมพู
สีชมพู
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีเหลือง
สีเหลือง
สีชมพ
ไมู่ใช่ สีม่วง
สี สีม่วง
เฮ้ย
สีชมพู สีชมพูลูก
ไม่
อ่ะสีชมพู อ่ะพี่กีตาร์เขาไม่อ่านลูกอ่ะสีชมพู สีชมพู
สีชมพู
สีขาว
สีขาว
สีดำ
สีดำ
สีเขียว
แม่กีตาร์มาอีกแล้วอ่ะ
อ่ากีตาร์เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ารบกวนน้องลูกอ่ะสีเขียว
สีเขียว
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีโอรส
สีอรส
เฮ้ยเสียรถมันมีเหรอว่ารวย
สีแดง
สีแดง
สีดำ
สีดำ
สีเนื้อ
สีเนื้อ
สีครีม
สีเข้ม
เก่งต่อไปสีสีอะไรดีสีรุ้ง
สีรุ้ง
อ่ะต่อไป อ่ะนับเลขหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
แปด
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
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 สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่
สิบ
สิบสี่
สิบสี่
สิบห้า
สิบห้า
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบ ยี่สิบอ่ะยี่สิบเร็ว ยี่สิบก่อนต่อไป A พูดตาม พูดตามลูกอ่ะอ่ะ A อ่ะ A อ่ะเด็กหิวนมแล้วมั้งเนี่ย A พูดก่อนเร็ว
ไม่
A
ไม่หิวนมอ่ะ
เอา A พูดดิ
ให้พี่ตากินนม
อ่ะแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนหิวนมซะแล้ว อ่ะหิว อ่ะอ่ะกินนมไปพักกินนมก่อนพัก
พี่ตากินนม
เออพักกินนมก่อนไปพักกินนมก่อน
ให้พี่ตา
เฮ้ยพี่ใส่ฟันปลอม
โอ้พี่ใส่ฟันปลอมไหนใส่ฟันปลอม ว้า อ่ะพักกินนมก่อนอ่ะกินนมจ้ะ